หลวงตาในนามเจ้าอาวาสวัดบ้านเก่าบ่อ พร้อมคณะสงฆ์และญาติโยมคุ้มวัดบ้านเก่าบ่อทั้งหมดนี้แหละ ขอขอบใจขอบใจคณะสงฆ์ครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกนามทุกวัดทุกวา ซึ่งมีท่านเจ้าคุณพระภาวนาสุตาภิรัตน์ นอมาทีหลังก็เลยเอ่ยนามซะ เป็นต้น แล้วก็ญาติโยมทุกทุกฝ่าย <coughs> ที่มีจิตศรัทธาประสาทะความเชื่อความเลื่อมใสในคุณของพระรัตนตรัย หลวงตานี่เห็นที่ใดๆก็ตาม ถ้าญาติโยมเอาใจใส่ในเรื่องของบุญ <coughs> อิ่มใจ เพราะพระพุทธเจ้าพุทธพจน์ตรัสไว้ว่า สุโขปุญญัสสะอุจจโย การสั่งสมขึ้นซึ่งบุญ จะนำสุขมาให้ และที่สำคัญอีกประการหนึ่งปุญญานิปรโลกัสมิง ปฏิท่าโหนติปานินัง บุญเป็นที่พึ่งของสัตว์ ในโลกหน้า น่าคิดไหม อย่างหลวงตาพร้อมคณะสงฆ์ญาติโยมทุกฝ่ายสร้างศาลาบวชไว้ก็หลังใหญ่พอควร และสร้างต่ออะไรอะไรต่อมีอะไรมากมาย เวลาหลวงตามรณภาพหรือพระสงฆ์รูปใดมรณภาพ ร่างกายก็เอาไปไม่ได้จริงไหม แมนบอ จริงไหม เห็นไหม แม้ร่างกาย ก็มีเมรุเอาไว้เผา น่าคิดไหม เงินบาทหนึ่งสองบาทเอามาใส่ปากให้ ก็ไม่มีใครเอาไปด้วย หลวงตาไปเก็บอัฐิของแต่ละที่ละแห่ง ถามว่าเอา เอาเงินใส่ปากไหมยังไม่พอนะ ถ้าเอาเงินกระดาษใส่นี่ไม่เหลือ เข้าใจ แต่ถ้าเอาเงินเหรียญใส่ปาก เก็บอัฐิคือกระดูกก็เก็บเหรียญกลับไปบ้านด้วย แสดงว่าคนตายทุกคนในโลกนี้ชาติใดภาษาใดก็ตาม ไม่มีผู้ใดใครผู้หนึ่งเอาไปได้ด้วย เพราะฉะนั้นสมเด็จพ่อจึงตรัสไว้บุญเป็นที่พึ่งของสัตว์ในโลกหน้า ทำไว้เถอะ จะเป็นที่พึ่งของเราได้อย่างแท้จริง ร่วมกันบำเพ็ญบุญแต่ละที่แต่ละแห่ง หลวงตาเห็นแล้วก็ปลื้มอกปลื้มใจเพราะฉะนั้นวันนี้เนาะ สั้นๆพอเข้าใจนะ ส่วนเรื่องกฐินญาติโยมฟังมาโดยตลอด และงานคล้ายวันเกิดหลวงตาด้วยปีนี้หลวงตา หกสิบเก้าปีเต็มย่างเข้ามานี่สิบเจ็ดวันเลยนะ สิบแปดวันนี้ เจ็ดสิบปีนะได้สิบเจ็ด สิบแปดวัน เห็นไหมเท่าแล้ว เนาะ ศิษยานุศิษย์ก็เลยทำบุญอะไรให้หลายสิ่งหลายประการญาติโยมทั้งหลาย เพราะอะไร เพราะเป็นห่วงหลวงตา กลัวหลวงตาจะมรณภาพเร็ว แล้วหลวงตาก็นึกถึงคำพระเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่วัดพิโสภารามปารภ ให้ศิษยานุศิษย์ฟังเป็นนิจว่า หลวงพ่อเจ็ดสิบสองปีอายุไข แต่ถ้าดูแลมันดีก็อยู่ไม่เกินแปดสิบ ก็แปดสิบพอดีพอดีประกาศตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสามสิบ หลวงตาก็นั่งอยู่ที่หน้าโบสถ์นั้น มันก็เลยจำแม่นเพราะตั้งใจฟังจริงๆเพราะไม่เคยได้ยินผู้ใดใครผู้หนึ่งประกาศว่าอายุไขของหลวงพ่อ คนอื่นหลวงตาก็ไม่เคยได้ยินนะ แต่หลวงพ่อประกาศว่าอายุไขหลวงพ่อเจ็ดสิบสองปี ถ้าไม่ถึงเจ็ดสิบสองปีป่วยขนาดไหนก็ยังไม่ด่วนมรณกรรม แต่ถ้าเจ็ดสิบสองปีแล้วอายุไขพอดี แต่ถ้าดูแลมันดีก็ไม่เกินแปดสิบ และพระเดชพระคุณหลวงพ่อยังเมตตาศิษยานุศิษย์เอาไว้ว่าการอยากจะมีอายุยืนนั้นต้องสร้างประโยชน์สร้างความดีให้มากๆให้แก่โลกไว้มากๆเขาจะต่อวีซ่าให้จะพูดภาษาเรานะเข้าใจนะ ต่อวีซ่าให้ เห็นไหม พระเดชพระคุณหลวงพ่อเราก็เลยต่อวีซ่าได้แปดปี หลวงตาก็มานึกถึงคำที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อแสดงให้ศิษยานุศิษย์ทั้งหลายฟัง ก็เลยเจริญรอยตามอนิมิตตเจโตสมาธิ ก็เลยพอเป็นอยู่ได้เลยหกสิบเก้าปีมาแล้ว หน่อยๆแล้วเห็นไหม แต่พูดอายุไขหลวงพ่อก็หลวงตานี่ก็หกสิบแปดปีพูดให้ฟังซะ จะไม่ได้สงสัย มันบอกอย่างนั้นประจำพรรษาที่พระพิโสภรามบอกว่าหกสิบแปดปีนะท่าน หลวงตาก็เกือบไปแล้วเกือบทิ้งแล้วนะ เมื่อปีที่แล้วเนี่ย ขึ้นหอแก้ว พระสองลูกประคองจึงขึ้นได้ ลงก็ประคองลง หลวงตาว่าอย่างนี้อยู่ไปทำไม ทิ้งดีกว่า เสียดายอะไร แต่พอนึกถึงคำพระเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่ท่านเมตตา ถ้าเราอยู่ต่อไปได้ก็ทำประโยชน์แก่พระศาสนา ผู้ที่เป็นทุกข์ก็ยังมีมากมายอยู่ คนมาเป็นทุกข์มามาหาหลวงตาพอเอาธรรมะพระพุทธเจ้า ชี้แจงให้ฟังก็คลายจากความทุกข์ก็ไม่ใช่น้อย เครียดมายิ้มกลับก็มี พอนึกอย่างนี้แล้วเออสมควรอยู่ มันก็เลยพอเป็นไปได้ประคับประคองมันอันนี้พูดให้ฟัง ยังไม่เคยพูดเท่าไหร่นั้นนะเนี่ย วันนี้เจ้าคุณมา เนาะ หลวงตาก็เลยพูดให้มันชัดเจนซะจะไม่ได้สงสัย แต่จะอยู่ได้อีกกี่ปีนั้นแล้วแต่เหตุแต่ปัจจัย เพราะฉะนั้น ก็ <coughs> เลยมีคำบุญคล้ายวันเกิด ครูบาอาจารย์ลูกศิษย์หลวงหาญาติโยมก็เป็นห่วง กลัวหลวงตาจะมรณภาพอะไรต่างๆหลวงตาก็พยายามประคับประคอง ก็พอพอเป็นไปได้ตอนนี้เดี๋ยวนี้ขึ้นหอแก้ว ลูกศิษย์ตามไม่ทัน ขึ้นเอง แล้วก็ลงเองได้ รู้สึกว่ามันรู้สึกว่าดีขึ้น แต่ต้องฝากโยมไว้ทุกคนเนอะ ครูบาอาจารย์ หลวงตาได้ยินเจ้าคุณพระไอวัด บงพรหมวงศารามมา ผมไม่ได้ทานข้าวนานเลยนะ ทานแต่ผลไม้แต่ผักแต่อาหารบางอย่างบางชนิด น้ำหนักผมลดไปสิบเก้ากิโลแล้วงั้นท่านว่าไม่ได้อดอาหารนะ แต่ระวังอาหาร หลวงตาก็เลยทำตามท่าน ทดสอบแรกๆก็ค่อยลดลงลดลงลดลง สุดท้ายทดสอบมาได้เดือนกว่าเกือบสองเดือนแล้วนะ ไม่ได้ฉันข้าว ฉันผักผลไม้เนาะอันนี้พูดถึงเรื่องคล้ายวันเกิดหลวงตา และอีกอันหนึ่งก็ให้ทุนมอบทุนแก่ ครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์เณรเรียนนักธรรม เรียนบาลีทั้งแม่ชีด้วย ตลอดให้ทุนการศึกษาแก่ลูกหลาน ทั้งตำบล แล้วก็ทางโรงเรียนมัธยมบ้างแล้วก็ ทางเทคนิคบ้างอะไรต่างๆตามเหตุอันสมควร และ เป็นบุญค้าเป็นบุญกฐิน ของวัดบ้านเก่าบ่อ เพราะฉะนั้น หนึ่งงานกฐินสองมอบทุนการศึกษา ให้แก่พระเจ้าพระสงฆ์องค์เณรตลอดทั้งแม่ชี ลูกๆหลานๆแล้วก็ขายวันเกิดหลวงตา เพราะฉะนั้น <coughs> โรงทานปีนี้ขอฝากทุกท่านทุกคนไปเด้อ ไปชิมให้ทั่วทุกทุกโรงทานเด้อ เข้าใจตัว ประมาณห้าสิบกว่าว่างั้น ไม่เคยมีถึงขนาดนี้ ปีนี้ รู้สึกว่าโอ้ยอบอุ่น อบอุ่นใจว่างั้นนะนะ แล้วก็ครูบาอาจารย์มาก็มากพอสมควรที่คุ้นเคยกันเป็นศิษยานุศิษย์ก็มีเป็นครูบาอาจารย์ร่วมสำนักวัดพิโสภารามเราก็มีเยอะ มาด้วยกันเพราะฉะนั้น หลวงตา เด้อจึงขอปรารภให้ฟังสั้นสั้นอันนี้สั้นที่สุดพอเข้าใจเนาะ บุญเป็นที่พึ่งของสัตว์ในโลกหน้าทำไว้เถอะ ถ้าเราทุกคนมีบุญเวลาวีซ่าหมดอายุ ก็ไปดี ไม่ต้องร้องห่มร้องไห้ สามีตาย อย่าไปร้องไห้กับสามี เสียยี่ห้อ เหมือนไม่รู้เรื่องอะไร เด้อ ภรรยาตายก็อย่าไปเสียใจ พ่อแม่ถึงแก่กรรมก็ไม่ต้องเสียใจ ปู่ย่าตายาย ถึงแก่กรรมลูกหลานถึงแก่กรรมก็ไม่ต้องเสียใจฝากไว้นะ แม้พระเจ้าประสงค์มรณภาพ เราก็ทำความเข้าใจในสัจธรรมที่พระพุทธเจ้าแสดงไว้ว่า พาสปอร์ตคือบุญของใครของมัน เรามาสู่โลกมนุษย์อาศัยพาสปอร์ตคือบุญ แต่ละคนอาศัยพาสปอร์ตคือบุญ ทีนี้ก็ผ่านศาลไตรโลก เมื่อผ่านศาลไตรโลกศาลไตรโลกก็ พิจารณาตามพาสปอร์ตคือบุญนั้นก็ออกวีซ่าให้ทุกทุกคน เสียใจทำไม ผู้ใดบุญเป็นอย่างไรเขาก็ออกวีซ่าให้ตามนั้น ถ้าวีซ่าน้อยก็ พาสปอร์ตน้อยก็วีซ่าก็สั้น เอาไปท่องเที่ยวโลกมนุษย์สามเดือนนะถูทุนนะ มาถึงท้องแม่สามเดือนก็ตายแล้ว เอาสิบปีนะถึงสิบปีวีซ่าหมดอายุก็กลับ เอา แปดสิบปีนะท่าน พอแปดสิบปีวีซ่าหมดอายุก็กลับ ข้อสำคัญที่สุดก็คือใครจะได้อะไรไป ให้ดูแลจิตกันตรงนี้ ถ้าเคยทำบาปอะไรไว้เอาบาปออกก่อนตายฝากไว้เด้อ คือปฏิบัติธรรม มีโอกาสใครมาอยากจะถามเรื่องนี้ ก็ถามได้หลวงตาจะตั้งกระทู้ให้เด้อ ฆ่าไก่ตัวหนึ่งใครเคยฆ่าไก่บ้างนะ ไก่ตัวเดียว ในมหาอรรถกถาสูตร เราจะต้องถูกเขาฆ่าห้าร้อยชาติ ไก่ตัวเดียวนะ และปลากี่ตัวกุ้งกี่ตัวหอยเท่าไหร่ กบเขียดและอื่นๆนี่เห็นไหม เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราเมื่อเราพออยู่พอกินตามสมควรแล้วเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานโตแล้วอย่าลืมชีวิตเราเอาบาปออก ฝากทุกท่านทุกคนเอาไว้ เอาบาปออกมันเอาออกได้อยู่ไม่ยากเกินไปอันนี้พูดตรงๆหลวงพ่อใหญ่ท่านสอนนี่ไม่ยากเกินไป แต่ทางพระประหารเอาออกทีละนิด วิกขัมภนประหารข่มมันไว้เลย สมุเฉทประหาร จัดการครั้งเดียวขาดกระเด็นหมดสิ้น เด้อมีโอกาสหลวงตา ถ้ามาหาหลวงตาถามได้เลยเด้อเพราะฉะนั้นวันนี้หลวงตาปรารภมาเวลามันน้อยนิดเดียวจึงขอ อนุโมทนาสาธุการทุกทุกฝ่าย ด้วยอานุภาพบารมีคุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ คุณงามความดีบารมีธรรมทั้งหลายทั้งปวงที่พระเถรานุเถระ ครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สามเณรที่ได้ศึกษาเราเรียนภาคเพียรประพฤติปฏิบัติมาทั้งแม่ชีแม่พราหมณ์ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ทุกท่านทุกคนทุกฝ่ายที่มาแล้วนี่ก็ดีไม่ได้มาก็ดีที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนา เกิดในตระกูลสัมมาทิฏฐิมีโอกาสให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนาเป็นต้น หลับตาลงสักนิดสำรวมจิตให้มั่นคงเป็นสมาธิ น้อมจิตให้เข้าถึงบุญกุศลบารมีธรรม น้อมบุญกุศลบารมีธรรมให้เข้าถึงจิตถึงใจ เมื่อจิตใจของเราท่านทั้งหลายสมบูรณ์บริบูรณ์ไปด้วยบุญด้วยกุศลแล้วจิตใจย่อมแช่มชื่นเบิกบานเอิบอิ่มผ่องแผ้ว แล้วเราก็น้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่เก้าพร้อมด้วยบุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้า ทุกๆพระองค์ที่สวรรคตไปแล้วพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ที่สิ้นพระชนม์ไปแล้ว น้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้า พระบรมราชชนนีพันปีหลวง น้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินี และเจ้าคุณพระชินีนาถพิราชกัญญาณีตลอดพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ น้อมบุญน้อมกุศลถวายแด่บุรพาจารย์เจ้า พระเถราจารย์เจ้าของเราท่านทั้งหลายทั่วประเทศไทยตลอดทั่วโลกอุทิศบุญกุศลให้แก่บิดามารดาของใครของมันเด้อ เนื้อก็เห็นใบหน้าของพ่อเนื้อก็เห็นใบหน้าของแม่ จากไปแล้วก็ตามมีชีวิตอยู่ก็ตาม พ่อแม่เมตตาให้ชีวิตเราท่านทั้งหลายมา อุทิศบุญกุศลให้แก่ปู่ย่าตายายสามีภรรยาบุตรธิดาลูกหลาน ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ผู้มีอุปการะคุณทั้งหลายทั้งปวงตลอดเทวดาอารักษ์เจ้ากรรมนายเวรบรรดาสัมปสัตว์ทั้งหลาย ขอทุกๆฝ่ายจงรับรู้และรับทราบขอให้อนุโมทนาสาธุการเหมือนกับตนทำเองถ้ามีความทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้ามีความสุขอยู่แล้วขอให้สุขยิ่งขึ้นไป ขอพระเถรานุเถระครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สามเณรแม่ชีแม่พราหมณ์พ่อพราหมณ์ ตลอดญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทุกท่านทุกคนทุกฝ่ายที่มาแล้วนี้ก็ดีไม่ได้มาก็ดี ทั่วหมู่บ้านของเราทั่วตำบลของเราทั่วอำเภอของเราทั่วจังหวัดของเราทั่วประเทศไทยของเราตลอดทั่วโลก ขอจงมีแต่ความสุขความสงบความร่มเย็น เจริญรุ่งเรืองในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดไป เจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการคืออายุวรรณะสุขะพละ ปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัตินึกคิดสิ่งใดเป็นไปโดยชอบประกอบไปแล้วด้วยธรรมขอความคิดความปรารถนานั้นๆจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จและในที่สุดขอให้มีโอกาสได้ประพฤติปฏิบัติธรรม นำตนให้พ้นจากความทุกข์ถึงสันติสุขกล่าวคือมรรคผลพระนิพพานด้วยกัน จงทุกท่านทุกคน เทอญ นิมนต์นะ กรวดน้ำรับพรเด้อ
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโส ยะถามณิโชติ ระโส ยะถา
สัพพิติโย ติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมา เต ภวัตวันตรายโย สุขี ที ฆายุโก ภวะ อภิวาทนาสี ริสนิจังวุฒังปัจจายโน จัตตารโอ ธัมมา วัฏันติอายุวันโน สุขัง ภะ ลัง กาเร ทัทันติสปัญญาวัฏันโย เวตมัจจรัง อาเวนะเทนังป
ริเย
สุอุชุภู
สุ
เต สุตาทิสุเม ปัสสันนมนา
ตัสสะวิปุลังโห ติทาขินา เย ตัสสะอนุโม ทันติ วยาวัจจังกโรติวัน เม นะ ทินาโห นาเต ติปุญญาสภาคิโต ตัสสมา ทะเท ปปฏิวานาจิตโต ยัตถะเกนังมหาภารังปุญญานิปรโร กัสสมิงปฏิทาโห ติปานินันติภวะตุสัพพมังคลัง
รักขันตุสัพพเทวตา
สัพพพุทธา
นุภาเว นัสทธาโส ทิ
ภวันตุ
เตภวตุสัพพมังคลังรัก
ขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมา
นุภาเว นัสทธาโส ทิ
ภวันตุเต
ภวตุสัพพมังคลัง
รักขันตุ
ตุสัมปเทวตาสัพ
พสัง
ฆา นุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต
อิมินาปุญญกัมเม
นะอุปัชฌายากุณตราจาริโยภคาราจมาตาปิตาจยาตกาวิยามะวะตุริโยจันทิมาราชากุณวันตานารามิจาพระมมาราชอินทาจตุโรกปาราจเทวตายโมวิตามนุสจมัจจตาเวริกาปิจาสเพสตาสุขีโหตุปุญญานิปะกตานิเตสุขังจติวิทัง
เป็นตุวิภาวะเวทะโว
มาตังอิมินาปุญญกัมเมนะอิมินาอุทิเสนาจากิปาหังสุรเพเทวาตันุปาทานาเจตั นังเยสันตาเนหินาธัมมายาวานิพพานันโตมะมังนาสันตุสัพพทาเยวายัตถาชาโตภเวภเวอุชุติตัง
ติปัญญาสันเลโก
วิริยังหินามาราระพันตุโนกาสังกาตุญจาวิริเยสุเมพุทธาธิปวโรนาโถธัมโมนาโถวารุตตโมนาโถปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโถตโรมะมังเตโสตมานุภาเวนะ
มาโล
สังลพันตุมา
อานิมนต์ไหว้พระจะละ อืม